เกรฟทำห้ามเกรฟนัตตี้ห้ามเกรฟทำท่าเหมือนจะสู้เกรฟเหมือนจะสู้นัตตี้แต่สุดท้ายก็
แล้วสุดท้าย ปอช่วยเก็บด้วย
วิ่งตามปอไป ปั๊มบทปั๊มอ่านกับนัตตี้ไป
ตามเกไปเถอะนัตตี้ยังไงพวกเราก็ทำอะไรไม่ได้ ดีกันสักอย่างมาอยู่รวมกันก็เสียเวลาเปล่าๆเนอะหวังว่าพวกเราแยกย้ายกันไปเถอะนะ
ทุกคนช็อกต้นเข้ามาหาปั๊ม
ปั๊มใจเย็นก่อนค่อยๆคิดนะ
ไม่เป็นไรหรอกต้นเธอมีความสามารถยังไงเธอก็ไปประกวดเดี่ยวอย่างที่เธอประกวดมาตลอดก็ได้นะ อย่าเอาความฝันมาทิ้งกับที่นี่เลย
ยาวมาก ปั๊มเรามีอะไรอยากสารภาพ ทุกครั้งที่เราไปประกวดอะเรา แค่จุดลงทะเบียนเรายังไปไม่ถึงเลย ก็พอเราไปถึงแต่ละคนที่มาแข่งเขาเก่งๆกันทั้งนั้นเราไม่กล้าคิดไปสู้กับพวกเขาหรอก แต่เชื่อไหมปั๊มมีแค่ครั้งนี้ ที่เราอยากจะสู้จริงๆ เราเห็นเพื่อนๆที่มีความฝันเหมือนเรา เราเห็นปั๊มสู้ แล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็สู้ และเราก็สู้ด้วยและเราก็สู้ได้ด้วย
ไฟดิมลงสปอตไลท์ไม่แข็งยิ่งช็อตไม่แข็งยิ่งแพ้ ต้นพูดจ้า
ตกลงเรายังจะสู้กันอยู่ไหมทุกคน
ไฟปิด
ฮึดสู้ ถึงแม้ว่าปั๊มต้นน้ำแข็งนัตตี้บอสและนิวยังคงยืนหยัดที่จะสู้ต่อไปแต่ด้วยกติกาที่กำหนดว่าทีมที่จะเข้าแข่งขัน The Performer ได้นั้นจะต้องมีสมาชิกอย่างน้อย8คนและเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีกับการที่จะหาสมาชิกหน้าใหม่น้ำแข็งผู้ไม่เคยมีปากเสียงจึงอาสาเป็นคนไปเกลี้ยกล่อมปอและเกรฟให้กลับมาร่วมทีม
ไฟสว่างที่ main stage ในโกดังปั๊มนัตตี้
ปั๊ม
ต้นแบบนัตตี้อ่ะบอสนิวนั่งอยู่ลุ้นว่าน้ำแข็งจะออกไปตามปอกลับมาได้หรือเปล่า
โอ๊ยนี่น้ำแข็งจะตามกลับมาได้หรือเปล่านะวิ่งเต๋อๆอยู่ด้วย
คนอื่นหันมามองนัตตี้ประมาณว่าเองก็เปิดนัตตี้ และน้ำแข็งก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับปอ
มาแล้วสมาชิก
พี่น้ำแข็งพี่เอาปอกลับมาได้จริงๆเหรอเนี่ย
จ๊ะเอ๋ปอมากิ๊บก็มา
คนที่เอามาปรับปลื้มกิฟในจุดนี้
นัตตี้
คุณเกฟ คือนัตตี้
อยากขอโทษใช่ไหม
เปล่าค่ะนัตตี้แค่อยากบอกว่านัตตี้อยากเป็นตัวของตัวเองบ้าง แต่ว่านัตตี้เนี่ยรักคุณเกฟนะคะ
นัตตี้ยิ้มให้เกรฟแล้วเดินออกไปหาน้ำแข็งเกรฟเหมือนช็อกอยู่แป๊บนึงก็เดินหันไปหาปอ
โอ้เกมดีใจอ่ะ
ซ้อมได้เลยอ่ะ
เกรฟปรับปลื้ม
ปรับปลื้มคำติด
เก็บปรับปลื้ม
เก็บปรับปลื้ม
เออะปรับปลื้มปรับปลื้ม
เก็บปรับปลื้มเนี่ยเอาปากกาจากครูยงก็ได้
ปอทำหน้าเซ็งใส่แล้วเดินหนี
ซ้อมได้ยังอ่ะครบ8คนตามกติกาแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่ทำยังไงเนี่ยพี่น้ำแข็งถึงตามปอกับเกฟกลับมาได้
ไฟสโตกขึ้น slow motion ย้อนภาพกลับเป็น blocking ในอดีตที่น้ำแข็งเดินตามไปตาม
ไฟสปอตไลท์แค่บริเวณน้ำแข็งกับปอ
น้ำแข็งวิ่งเข้ามาในวงไฟ
ปอเดี๋ยวก่อน ปอพี่รู้ว่าปอมีฝัน แล้วฝันของปอมันก็ชัดเจนมากด้วย ปออยากได้ตังค์เพื่อไปเรียนต่อด็อกเตอร์ใช่ไหมล่ะ
แล้วไงอ่ะ
แต่ก่อนอ่ะ พี่ไม่เคยมีความฝัน หรือมีแรงผลักดันอะไรในชีวิตเลย แต่พอพี่เข้ามาในทีมฝันจ๋าแล้วได้เห็นพวกแกเต้น พวกแกร้องแล้วมันมีความสุขมาก มากจนพี่คิดว่าฝันของพี่ก็คือการได้เห็นภาพที่ทุกคนมีความสุขไปเรื่อยๆก็ได้นะ
แข็งต่อครับ
ปอช่วยทำให้ฝันของพี่เป็นจริงหน่อยได้ไหมล่ะ พี่เองก็อยากทำให้ฝันของปอเป็นจริงเหมือนกัน ถ้าชนะ พี่จะยกเงินส่วนของพี่ให้ปอเลย
ทำไม อันนี้ต้องอารมณ์ไหน
ทำไม
ทำไม
เดี๋ยวเราว่ากันด้วยเรื่องของอารมณ์เดี๋ยวเรา
ต่อ
อ่านกัน
ก็ฝันพี่มันแค่ได้เห็นพวกแกเต้น พวกแกแสดงก็มีความสุขแล้วนี่นา ที่พี่ทำอย่างนี้ พี่กำลังตามฝัน พี่อยู่เหมือนกันตกลงไหมล่ะ อะไรอะ
ดิวดิว
ดีลนี้win-win ทั้งสองฝ่ายนะ อะไรวะ
ตกลง
เกรฟแสลนหน้าเข้ามาในวงไฟ
ปอตกลงเก็บก็ตกลงค่ะ
มากเลย
แต่ว่าจะเก็บร้ายมาก
ไฟสโตกถ้า fast forward กลับมาเป็น blocking เดิมก่อน replay ไฟสว่างที่ main stage
พี่น้ำแข็งเท่สุดๆเลย
ไปแล้วจ้ะ
โอ้
บอกแล้วนัตตี้ว่าอะไรอะไรพี่ก็ซ่อมได้
ต้นต้น
เอาล่ะ ถ้าคุณครบตามกติกาแล้ว เราก็มาลง blocking ใหม่กันเถอะ ต้องเปลี่ยนจาก9เป็น8คน เอาตรงฉากเต้นก่อนนะ
ปั๊มตื่นเจือกแต่ก็ต้องเดินเข้าไปบล็อกตามที่ต้นบอก
1ไปอยู่นั่น2ไปอยู่นี่นะ3ไปนี่4ไปยืนข้างหลัง5ไปยืนข้าง4 6ตรงนั้น7กับ8ยืนด้วยกันตรงมุมขวานั่น
แล้วเก้าจะไปยืนตรงไหน
ทุกคนหันไปมองเห็นเบนเดินเข้ามา ทุกคน
แล้วปั๊มเบนเดินเข้าไปหาปั๊ม
ปั๊มให้โอกาสเบนอีกครั้งได้ไหม
เขียนบทต่อนะคะ เขียนบทต่อ
เขียนต่อ
เขียนปั๊มให้โอกาสเบนอีกครั้งได้ไหม เบนอยากพิสูจน์กับตัวเองว่า เบนอยากพิสูจน์กับตัวเองว่า เบนเป็นคนที่มีค่าอย่างที่ปั๊มเคยบอกเบนจริง
อยากเบนอยากพิสูจน์กับตัวเองว่า
ๆเบน
อยากพิสูจน์ตัวเองว่า
เบนมีค่า อย่างที่ปั๊มเคยบอกกับเบนจริง
ค่ายังสะกดผิด
อย่างเบนมีค่าอย่างที่
ๆปั๊ม
ปั๊ม
เคยบอกกับเบนจริงๆเคยบอกกับเบนไว้จริงๆเขา
เคยบอก
ขอไข่
มีค่าขอไข่ครับ
อ๋อ
กับเบนจริง
ค่ะ
โอเค
งั้นก้าวยืนตรงนั้นเลย
จริงๆมันคือคอควายไม่เอกสระอาโอเค เป็นเด็กอินเตอร์มาไม่เป็นไรให้ไป
อ่ะ ปั๊มยิ้ม ทุกคนอมยิ้มแต่ไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ทุกคนเต็มเอายิ้มแต่ว่าอะไร
ต้นครับ
งั้นก้าวยืนตรงนั้นเลย
แป๊บหนึ่งนะคือเราไปคิดมาแล้วมีเรื่องหนึ่งอยากเสนอคือเราคิดว่าไอ้ละครเจ้าชายเจ้าหญิงที่เราเคยซ้อม กันมามันดูไม่ค่อยเหมาะกับพวกเราเท่าไหร่ ในเก็บลองร้องโดเดียฟีเมลเดียสิ
แล้วเกฟเขียนบทเพิ่มไปค่ะแล้วเกฟต้องร้องด้วยอย่างมั่นใจเกฟร้องอย่างมั่นใจโดอาเดียอาฟีเมนเดียด้วยสำเนียงที่ราบเรียบที่สุด
เบนต่อค่ะ
เห็นไหมภาษาอังกฤษยังไม่ชัดเรามาเปลี่ยนมาทำเรื่องไทยๆกันไหมล่ะ
น้ำแข็ง
เรื่องอะไรก็ได้แล้วตอนนี้ แค่พวกเรามาอยู่กันพร้อมหน้า และดูมีไฟขนาดนี้ไม่ว่าจะเรื่องไหนพี่ว่าก็ทำได้นั่นแหละ ทำได้ทั้งนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราทุกคนจำช่วงเวลานี้เอาไว้นะ แล้วเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
แล้วต้นก็เดินไปกอดคอเบนทุกคนค่อยๆเดินเข้ามากอดกันร้องเพลงความสุขเพลงรวมขึ้นตึ้งตึ้งตึ้ง
เพลง
โอ้
ไฟปิด
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ
45
45บวกกับ 38
โอเคนะ โอเค 45พอดี90
แต่เมื่อกี้มันคงต้องบวกเวลาเผื่อ
ใช่
เดี๋ยวมันต้องไปตัดตอนซ้อม
ก็ตกชั่วโมง
ประมาณ ได้ โอเค
โอเคอ่ะทีนี้เท่าที่อ่าน รู้สึกกับ character ของตัวเองอย่างไร ทีละคน แบน
เป็นคน เงียบๆไม่มั่นใจเป็นคนเก็บตัว พูดแบบเฉยๆไม่ค่อยมีโทนเสียง อะไรประมาณนี้ครับ
โอเคอะไรที่ทีนี้เวลาครูถามว่าเป็นคนยังไงให้หาเหตุผลจากที่เราอ่านคำไดอะล็อกไหนที่ทำให้เราคิดว่าเราเป็นคนแบบนั้น
ไอ้ตรง ไม่มั่นใจว่า ตอนที่ ยังไงวะ ก็แบบตอนที่ขอลาออกอะครับก็เสียสละให้เขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอเคอ่ะต้น
ก็ นิ่งๆครับแล้วก็ ชอบสั่งทำอะไรเป็นพูดมีหลักการ เงียบๆนิ่งๆครับ
โอเค อ่ะ ปั๊ม
เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการนิดนึงค่ะ แล้วก็แบบ เป็นคนที่แบบว่า เหมือนแบบแอบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็เป็นเด็กกวนๆแล้วก็มั่นใจเรื่องเต้นของตัวเองแล้วก็ ยังไงเขาเรียกว่าอะไร เรียกสกปรกสำหรับเด็ก ที่แบบว่า สกปรกไม่ใช่สกปรกแต่แบบอธิบายไม่ถูกครับ เด็กข้างถนน
เด็กจรจัดเลย
ครับครับ
โอเค
เป็นคนแบบเห็นแก่ตัวครับ แล้วก็แบบไม่แคร์คนอื่นเลยเอาแบบเอาตัวเองแบบไอ้นี่คนเดียวอะไร
เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง
คนร้ายอ่ะ
แต่ก็แบบมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ แบบกำลังใจให้คนอื่นที่ดีครับ เอาตัวเองเป็นแบบอะไรนะ ให้คนอื่นดูอ่ะ
เป็นเด็กผู้หญิงแบบเหมือนจะลันลาแต่ก็แบบ เหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ ค่ะแล้วก็แบบว่า นอย